เหี้ยอยู่แม่งเลี้ยงทั้งนกทั้งหมาเลย
อันนี้ อันนี้อะไรนะครับบ้านรักสัตว์
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
บ้านสัตว์โลก น่ารัก เนี่ย ดิ่ง
เป็นที่รูนะบางครั้งมันเป็นที่รู
โอ้เลียใหญ่
แล้วมันไม่
ใหญ่
เปลี่ยนรูเปลี่ยน
หาไม่เจอเลย
นี่ครับมีไอตัวนี้หนึ่งตัว นี่ครับ ทำอะไร
มันเสียงมันก็แก่
คึก
ใช่
เอ๊ะ อะไรอ่ะ ครับเปิดประตูมาแล้วก็เจอสัตว์โลกน่ารักอีกหนึ่งตัว
ตรวจสอบว่ามีกี่คน
ใกล้มากอ่ะ
แค่นี้ เฮียไม่อยู่ตรงหน้าต่าง
เดี๋ยวมองไม่เห็นไหม
มีนี้อีกรังหนึ่งแต่มันออกไม่ได้
ตรงนั้นมันออกไปยังไอลิงอยู่
ยังอยู่
ด้วยตรงไหนวะ นี่ครับ
ไม่เห็นหรอก ถ่ายไม่ได้หรอก
เจ็ด
โอ้โหแม่งมีแต่สัตว์
ตาสะท้อนแสงด้วย
ทั้งนกทั้งมด
ไหนวะปล่อยแม่งเลย
มาแล้วเห็นไหมรูมันไม่ใช่ มีทั้งหมดกี่ลูก
เร็วยัง
มีทั้งหมดกี่ลูก
โอ้ยเต็มออกมาเต็มแล้วมั้งเนี่ย
8 ลูก 9
ทำไมน้อยจังวะ
เป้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 ดูดิเป้
อุ้ย
โอ้โหอันมันเลอะ
หมาไส้กรอกหมามึง
นี่แหละ นี่ของจริง
13 ลูก13ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ของจริงเนี่ย
ได้เอาโหลดหนังแรกก่อนก็เฮียDVD
ของจริง
ชั่วโมงนึงเสร็จ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เป้
อ๋อไม่เป็นไรนี่มา
ร้านแตกแล้วเนี่ยไปแล้ว White House Down
เดี๋ยวไลฟ์